กราบสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวชุดพาวเวอร์เหมือนเดิม แต่วันนี้ได้พาวเวอร์มาใหม่ นี่เลย รีวิวความคมชัด รุ่นโรยัลนะครับ 200 วัตต์นะครับ โรยัล MODEL PCE 320S นะครับ AC/DC 200 วัตต์นะครับ ใช้งานปกติ เสียบด้วยสกรูนะครับ เสียบด้วยสกรูนะครับ โอ้ อยากบอกภาษาอีสานเด้ว่ะ เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆ ให้ฟังเนาะครับเนาะ ก็คือว่ามันผมซื้อมานี่ ผมเปิดสวิตช์ตัวนี้เห็นบ่ เนี่ย มันคือสีแดง มันคือสีแดง ผมขอบ่จับ มันคือสีแดง ผมขอบ่จับ นี่ มันคือสีแดง ผมไปจับจั่งซี้ ไฟดูดผมบ่นี่ ถ้าตัวผมบ่ตาย เดี๋ยวผมก็อยากฝากฮู้คือกันว่า พวกโรงเรียนสมเด็จประชาอุปถัมภ์นี่ ทำไมแบบมาล้อเลียนเฮานำอะ อยากฮู้คือกันครับ เฮาก็แค่รีวิวตามความเป็นจริง แบบ คันเฮาว่า นี่ ไฟดูด แล้วเขาก็จะว่า เออ ตายโลดนะ มาประมาณนี้แหละครับ นี่ก็คือเก่า ตัวเก่า ตัวเก่า ตัวใหม่ ตัวนี้ซื้อมาตัวใหม่เนาะครับเนาะ ไฟดูดแฮงเด้ ยังไฟหัวนี่ ปกติ ปกติทุกอย่าง ไฟปกติ วันนี้เบิ่งข้างๆ กันเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ข้างๆ ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนข้างในนี่เห็นบ่ นี่ก็ประมาณที่ทุกๆ ท่านเห็นเลยนะครับ นี่แหละข้างใน ข้างหลังบ่ ก็อยากให้เบิ่งอยู่เด้ แต่ว่า อ่ะ ให้เบิ่งจักหน่อย นี่ ข้างหลัง ใช้ไฟ 12 โวลต์ได้ มีปลั๊กไฟเสริมนะครับ นี่ พัดลมตัวเล็กๆ นี่ 700 วัตต์ 100 วัตต์ 2 โอห์ม 4 โอห์ม 8 โอห์ม 16 โอห์มนะครับ นี่คือปลั๊กไฟที่พ่วงมาจากตัวนี้นะครับ นี่ หกแฮง คือตัวไฟบ่ดูดกูตาย ขออนุญาตด้วยนะครับที่มีคำหยาบ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะพูดให้ฟังนะครับ ว่าผมไปขับตัวนี้ผมไปขับอะไร ไอ้ก็ผมขับ 18 สองดอก ไม่อิ่มนะครับ แต่ว่ามันไม่อิ่มนะครับ แต่ว่ามันถือว่าพอฟังได้นะครับ ตู้ไม่ต้องรีวิวอีกเนาะ เพราะมันรีวิวไปแล้วไหม ตู้ไหม ฐานรีวิว รีวิวแล้วก็บ่มีคนกดใจหรอกครับ มันจะเสียใจว่าอีเศร้าเปลี่ยนติ๊กต็อกกันแล้ว ผมจะไปหาเล่นยูทูบดูบัดนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวขึ้นในหม้องเก่าก่อน นี่ หมุนบิดก็ได้ทุกอย่าง โล โล มิด ไฮ เบส กลาง แหลม ส่วนนี้ก็ปุ่มฮอนนะครับเนาะ บ่จำเป็นบ่ต้องกดก็ได้ แต่ตัวนี้กดนี่ก็ประมาณนี้นะครับ หัวตัวใหญ่ๆ เลยครับ ลูกบิด ไฟงามนะครับ อยากให้เบิ่งอยู่แต่ว่ามันคงเป็นไปบ่ได้หรอกครับ ไว้ EP หน้านะครับ กราบสวัสดีครับ